สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันพระนะคะ แรมแปดค่ำเดือนหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดก็จะมาตามตัวเลขจากน้องแจ๊ดไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เพราะว่าหลายต่อหลายท่านนะคะที่ให้แอดตามตัวเลขของน้องให้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่ทำให้ผิดหวัง สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ เลขของน้องไม่เข้านะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเลขของน้องเข้ามาแล้ว สามสี่ งวดติดนะคะเพิ่งหลุดงวดเดียวงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเรื่องตัวเลขนะคะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างไม่ว่ากันนะคะ ก็ยังคงตามต่อเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่แน่นะคะ เผื่อว่างวดนี้อาจจะเป็นตัวเลขที่ใช่แล้วก็โชคดีไปด้วยกันอีกก็เป็นได้นะคะ ค่ะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีครับน้องเจษสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือวันนี้ ยายก็จะมาตามตัวเลขของน้องเจษไปฝาก เอฟ ซี นะครับน้องเจษ
ครับ
อ๋อ งวดนี้เมื่อคืนผีมาหาอีกไหมครับน้องเจษ
มาครับ
มาใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อพี่คนเดิมใช่ไหมครับลูกหรือว่าเห็นผีคนใหม่
คนใหม่
เห็นผีคนใหม่
ครับ
ใส่ชุดอะไรครับ
สีดำ
ใส่ชุดสีดำ อ๋อเห็นเมื่อคืนบอก
ครับ
อ๋อผีคนใหม่มาหาเนาะ
ครับ
อ๋อแล้วแล้วผีได้พูดอะไรกับน้องเจษไหมครับ
พูด
ผีบอกว่ายังไงครับ
พี่บอกว่าให้ซื้อตัวเลข
อ๋อผีบอกให้ซื้อตัวเลข
ครับ
อ๋อ คือโอะจำได้ไหมครับ
ทำได้
อ๋อครับครับ คือไม่ใช่ผี คนเก่าที่เคยมาเนาะ
ครับ
วันนี้ผีก็ใส่ชุดสีดำนะคะมาหาน้องเจษนะคะ ใส่ชุดสีดำหมดหมดเลยบอกน้องเจษ
ครับ
อ๋อครับครับ เผื่อว่าผีจะ มาให้โชคอีกก็เป็นได้นะคะเพราะว่าผี คนที่เคยมาในงวดก่อนๆนะคะ ก็ไม่ได้มาใช่ไหมครับโอ้ ผีที่ใส่ชุดสีขาวน่ะ
ไม่
ไม่มาเนาะ
ครับ
อ๋อวันนี้เมื่อคืนวันพระ นะคะ น้องเจษบอกว่าเห็นผีนะคะ ใส่ชุดสีดำมาหานะคะ แล้วก็บอกตัวเลขกับน้องเจษใช่ไหมครับ น้องเจษ
ครับ
อ๋อครับครับ เดี๋ยวยายให้น้องเจษเขียนตัวเลขให้ เอฟ ซี เลยครับอ่ะนี่นะคะ ท่านผู้ชมคะน้องเจษก็กำลังเขียนตัวเลขให้อีกแล้วนะคะอ๋อพี่บอกตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อตัวไหนอีกครับอ๋อแล้วเน้นตัวไหนครับน้องเจษเอาปากกาสีแดงวงให้ เอฟ ซี หน่อยครับ วงกลมเออตัวเน้นครับครับเดี๋ยวหันหันกระดาษมาให้ เอฟ ซี ดูแบบชัดๆไปเลยเนาะนี่นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขจากน้องเจษนะคะที่ว่าเมื่อคืนผีมาหาแล้วก็บอกตัวเลขนะคะ งวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ น้องเจษเขียนให้นะคะเลขผีบอกนะคะสี่เก้าตัวอะไรครับ
เก้า
สี่เก้าเจ็ดไหมครับข้างหลัง
ไม่
โอ้สี่เก้าเก้าใช่ไหมครับอ๋อนี่นะคะท่านผู้ชมน้องเจษบอกว่าสี่เก้าเก้านะคะแล้วก็ข้างล่างจะเป็นห้าสี่เก้านะคะน้องเจษก็เขียนให้สองชุดเหมือนเช่นเคยนะคะแต่ว่าตัวที่เน้นที่สุดก็คือห้าสี่เก้าใช่ไหมครับอ๋อพี่คือพี่บอกเป็นตัวเลขเลยใช่ไหมครับโอ้
ครับ
อ๋อทีนี้โอ้ก็จำได้เนาะโอ้ก็เลยมาเขียนให้ เอฟ ซี ของยายได้รับชมเนาะแล้วก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะสี่เก้าเก้าสี่แล้วก็เก้าเก้านะคะแล้วก็ห้าสี่สี่ห้านะคะแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะคะก็ไม่แน่นะคะงวดนี้อาจจะเป็นตัวเลขที่ใช่ก็เป็นได้นะคะเพราะว่าผีผีคนใหม่นะคะที่ว่ามาหามาบอกตัวเลขนะคะเพราะว่าผีคนก่อนที่ใส่ชุดขาวไม่ได้มาเนาะน้องเจ็ดเนาะ
ครับ
วันนี้ผีใส่ชุดสีดำเนาะมาหาเนาะ
ครับ
อ๋อน้องเจ็ดมองมองกล้องหน่อยเออนี่นะคะท่านผู้ชมคะก็ห้ามพลาดนะคะสำหรับเลขผีบอกจากน้องเจ็ดนะคะก็เขียนให้อีกแล้วนะคะก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะนี่นะคะชอบตัวไหนคู่ไหนก็รีบจัดด่วนนะคะเพราะว่าวันนี้เอสก็มาตามให้ตามสัญญาแล้วนะคะส่วนมากน้องเจ็ดก็จะเขียนตัวเลขให้ในวันพระนะคะแล้วก็เดี๋ยวโค้งสุดท้ายถ้ามีตัวเลขเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวแอดก็จะตามให้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายนะคะ ขอให้เข้านะครับ น้องแจ๊ดเนาะ
ครับ
อ๋อแล้วแล้วผีเขาพูดยังไงอีกครับ
พี่เขาบอกว่าให้ซื้อตัวเลข สี่เก้าเก้าแล้วก็ ห้าสี่เก้า
ผีบอกให้ซื้อตัวเลขสี่เก้าเก้ากับห้าสี่เก้าใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วสองตัวนี้ถูกไหมครับโอ้ ผีบอกสองตัวนี้เนาะน้องเจ็ดเนาะ
ครับ
พี่บอกว่าถูกไหมครับน้องเจ็ด
น่าจะถูก
น่าจะถูกเนาะเพราะว่าเป็นเลขผีบอกเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าผี ไอ้คนใหม่นะคะไม่ใช่คนเก่าที่เคยมาหานะคะวันนี้ผีก็เปลี่ยนตัวกันมานะคะ มาให้โชคน้องแจ๊ดอีกก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยนะคะตัวเลขนะคะแคปหน้าจอนะคะไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ แอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเลข ผีบอกของน้องแจ๊ดในงวดนี้นะคะเป็นตัวเลขที่ใช่แล้วก็โชคดีไปด้วยกันนะคะสาธุสาธุสาธุ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ได้ติดตามตัวเลขของน้องแจ๊ดนะคะ ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะ เป็นตัวเลขที่ใช่และก็โชคดีไปด้วยกันนะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันค่ะขอบคุณ เอฟ ซี มากค่ะที่ติดตามช่องละออง channel นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ ค่ะก็ขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ